พี่ริต้าค่ะได้ลูกสาวสมใจ
ค่ะ ใช่ค่ะ
เฉลยแล้ว
เฉลยเรียบร้อยแล้วค่ะ
เป็นไงบ้างคะความ
ก็ตื่นเต้นนะคะ ก็ดีใจตื่นเต้นมากๆ ตอนนี้ก็เฉลยเพศเรียบร้อยแล้วเป็นผู้หญิงนะคะ ก็ขอบคุณมากๆเลยที่มีคอมเมนต์เข้ามา ก็พยายามตอบนะคะ ก็ขอบคุณจริงๆสำหรับทุกคอมเมนต์เลย แต่ก็พยายามตอบทุกคอมเมนต์เลยค่ะ ขอบคุณมากๆ
เป็นยังไงบ้างครับอาการแบบระหว่างแบบลูกชายคนแรกกับก็มีเป็นลูกสาวอะไรเงี้ยมันแตกต่าง
จริงๆก็อาการทั่วไปค่ะ ก็มีอ่อนเพลียบ้างปกติของคุณแม่ลูกสองแล้วนะคะ ก็มีอ่อนเพลียบ้างอะไรอย่างเงี้ยค่ะไม่
แต่ว่าอาการไม่ได้แตก
ค่ะ
ไม่ได้แตกต่างกันมากเท่าไหร่
ต่างกันมากเนาะลูกสาวลูกชาย
ไม่ได้แตกต่างมากค่ะ แต่ว่ากวินตอนริต้าท้องลูกชายก็จะ active กว่านี้นิดนึง ต้องยอมรับว่าลูกสาวเนี่ยจะรู้สึกแบบง่วงนอนตลอดเวลาอยากนอนตลอดเวลาค่ะ ก็มีความแตกต่างกันตรงนี้ค่ะ
หลายคนก็ชมว่าคุณแม่ดูสวยเปล่งปลั่งต้องได้
โอ้ดูสวย
โอ๊ยขอบ
ลูกสาวแน่นอน
โอ๊ยขอบคุณมากค่ะ ขอบคุณมากค่ะ ขอบคุณค่ะ
ณตอนนี้พี่ต้ายังมีแบบอาการแพ้อาการ
ค่ะ แพ้ก็มีบ้างแต่ว่าก็ไม่ได้มากค่ะค่ะ
กี่เดือนแล้วคะพี่ริต้า
ตอนนี้ก็เนี่ยค่ะ ใหญ่แล้วใช่ใหญ่แล้วค่ะก็
แล้วด้านน้องกวินนะครับเขารู้ว่าน้องตัวเองเป็นน้องสาว reaction เขาเป็นยังไงบ้าง
โอ้โฮเขาเป็น คนน่ารักอะค่ะคือเขาจะ sweet มากเขาก็จะรอว่าเมื่อไหร่น้องจะออกมาสักทีหนึ่งอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วเขาก็จะเตรียมห้องนอนให้กับน้องว่าให้น้องนอนตรงนี้อะไรอย่างเงี้ยคือเขาอยากจะจัดแจงทุกอย่างเลยค่ะ
อยากจะทำกับข้าวให้น้องกินด้วยไหมครับ
อยากจะทำอาหารแล้วก็อยากจะป้อนนมเขาก็จะบอกแล้วว่าเขาจะทำอะไรบ้างอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็บอกว่าเดี๋ยวเขาออกมาเขาจะดูแลน้องเองป้อนนมน้องเองอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
คือเขาก็เข้าใจใช่ไหมคะว่าเขาจะมีน้อง
เขาเข้าใจค่ะแล้วเขารู้เลยว่าเขาจะมีน้องแล้วก็จะถามตลอดว่าเมื่อไหร่น้องจะออกมาแล้วยิ่งเห็นแบบเหมือนพุงแม่แบบเริ่มใหญ่เขาก็จะแบบเข้ามาจุ๊บน้องอะไรอย่างเงี้ยค่ะค่ะ
เป็นพี่ชายที่แสนดี
ก็ รอลุ้นค่ะว่าจะเป็นยังไงริต้าก็ยังตื่นเต้นอยู่ว่าวันแรกที่กวินเห็นน้องจะ reaction เป็นยังไงเราก็รอลุ้นอยู่ค่ะ
พี่กรณ์เป็นไงบ้างคะเห่อลูกสาวแค่ไหนคะ
ก็เรียกว่านับวันรอเลยดีกว่าค่ะนับวันรอทุกวันเลยก็อีกไม่นานแล้วค่ะก็สิ้นปีนี้ค่ะที่กำหนดคุณหมอค่ะ ค่ะ
เป็นเลิกคลอดหรือว่ายังไงคะพี่ริต้า
ก็เป็นฤกษ์คลอดค่ะแต่ว่าจะมาก่อนฤกษ์หรือเปล่าเราก็ไม่รู้นะคะเพราะอย่างกวินเนี่ย ก็มาก่อนฤกษ์เหมือนกันก็เดี๋ยวรอลุ้นอีกทีหนึ่งค่ะ
ตรงนี้พี่ริต้ามีการแบบตั้งชื่ออะไรไว้ไหมคะชื่อในใจ
ชื่อไหมอะไร
มีคิดชื่อในใจไว้ค่ะแต่ว่ายังไม่สรุปกันเลยยังไม่มีชื่อเคาะเลยอะค่ะก็คือเรายังคิดกันอยู่ทุกวันเลยว่าจะชื่ออะไรดีค่ะ
อยากให้คล้องกับพี่กวินอยากให้คล้องกับคุณพ่อคุณแม่
คือ ริต้าไม่ได้ fix นะคะว่าจะต้องคล้องจองกันอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็เลยเปิดกว้างมากๆเลยค่ะก็ใครมีไอเดียชื่อก็แนะนำมาได้นะคะตอนนี้ยังไม่มีชื่อ fix เลยค่ะใช่ค่ะ <chuckles>
พี่กรณ์แบบพอเห็นพี่ริต้าถึงแม้จะท้องอยู่ก็ออกมาทำงานเนี่ยเขามีความเป็นห่วงกังวลยังไงไหม
ค่ะ ค่ะ ก็เป็นห่วงค่ะอย่างวันนี้เขาก็อยากมาด้วยแต่เราก็ เรามาเองได้มันแค่นี้เองอะไรอย่างเงี้ยค่ะช่วงนี้เขาก็จะแบบคอยแบบอยากมา support เราถ้าเรามาทำงานยกเว้นวันที่เขาติดงานนะคะ ค่ะ จริงๆแล้วก็
บอก
บอกคร่าวๆก็ได้ค่ะว่า7เดือนแล้วค่ะใช่ค่ะ
อ๋อเสร็จแล้ว ก็เรียกว่าอีก
ได้ตรงกลาง
ค่ะ
ปลายปลาย
ค่ะ
ตรงกลางฝั่งนี้นิดนึง
อ๋อค่ะ
ปลายปีนี้ก็คือได้เห็นลูกสาวแน่นอนใช่ไหมคะ
โอเค
ปลายปีนี้ค่ะก็รอลุ้นด้วยกันได้เห็นแน่นอนค่ะฤกษ์คลอดก็ปลายปีนี้ค่ะ
คุณปู่เตรียมรับขวัญ
คุณปู่ก็คนที่ตื่นเต้นสุดๆเลยก็น่าจะเป็นคุณปู่มากกว่าเพราะว่าคุณปู่แบบเหมือนอยากได้หลานสาวมานานมากเลยอะค่ะแล้วก็พอบอกเขาว่าได้ผู้หญิงนี่เขาดีใจมากๆเลยท่านแบบท่านเหมือนรอคอยมากเลยที่จะมีหลานสาวค่ะ
คือเตรียมแบบ ของขวัญรับหลานเต็มที่
อันนั้นไม่ทราบเลยค่ะใช่ค่ะ
ค่ะ
ขอบคุณมากเลยนะคะขอบคุณมากๆค่ะขอบคุณมากค่ะ
ค่ะ
นะคะ